ปลาดุกกินคน รู้กันหรือไม่ว่าปลาดุกยักษ์นั้นมีนิสัยดุร้าย โดยเฉพาะปลาดุกยักษ์อเมซอน ที่ว่ากันว่าพวกมันเป็นปลาน้ำจืดที่ดุร้ายที่สุดในโลก มีพละกำลังมหาศาล สามารถลากเรือแคนนูนลำใหญ่ได้ หรือลากคนจากเรือไปกัดแทะในน้ำ พวกมันมีความยาวตอนที่โตเต็มตัวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า สิบเจ็ด กิโลกรัม แต่ก็ไม่ใช่ว่าปลาดุกยักษ์ที่โหดร้ายเช่นนี้ จะมีแค่อยู่ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนเท่านั้น เพราะข่าวที่กำลังจะพูดถึงนี้เกิดขึ้นในประเทศโปแลนด์ และเจ้าปลาดุกยักษ์ตัวนี้ก็มีความยาวถึง สี่ เมตร และน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม เรื่องก็มีอยู่ว่าชายชาวประมงสองคนตกปลาดุกยักษ์ได้ เมื่อนำขึ้นมาบนบกพวกเขาก็ได้ผ่าท้องปลา และก็ต้องตกใจกับสิ่งที่พบเห็น นั่นก็คือศพคนอยู่ในท้องของปลาดุก ศพนั้นถูกย่อยสลายเหลือเพียงกะโหลก เศษกระดูก และตาสัญลักษณ์ของทหารนาซีของเยอรมัน ภายหลังเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบ พวกเขาก็พบว่าปลาดุกตัวนี้มีอายุมากถึง หนึ่งร้อย ปี ศพในท้องปลานั้นเป็นนายทหารหนุ่มที่ออกรบในระหว่างที่เยอรมันบุกโปแลนด์เมื่อหลายสิบปีก่อน และได้หายตัวไปอย่างไร้ปริศนา ไม่มีใครคาดการณ์ว่าเขาจะมาลงเอยในท้องปลาดุกยักษ์เช่นนี้ เจ้าหน้าที่คาดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนื่องจากศพนั้นเหลือเพียงโครงกระดูก จึงไม่สามารถตรวจสอบได้แน่ชัดว่าเขาตายก่อนที่จะถูกกลืนลงท้อง หรือว่าถูกปลาดุกกลืนทั้งเป็น แม้หลายคนจะเชื่อว่าโดยปกติแล้วปลาดุกไม่ได้มีนิสัยดุร้าย แต่เมื่อเจอศพคนในท้องของพวกมัน ก็อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ ปลาดุกตัวเล็กอาจจะไม่โจมตีมนุษย์ แต่เมื่อพวกมันมีขนาดใหญ่เท่ากับหรือมากกว่ามนุษย์ พวกมันก็อาจจะมองว่ามนุษย์เป็นเหยื่อก็เป็นได้ ปลาปิรันย่ากินคน ปิรันย่าเป็นปลาน้ำจืด มีฟันอันแหลมคมอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ สามารถพบได้ในแม่น้ำอเมซอน และแม่น้ำหลายสายในทวีปอเมริกาใต้ สามารถตรวจจับกลิ่นเลือดในน้ำได้ดีเยี่ยมไม่แพ้ฉลาม ปิรันย่าถือเป็นปลาที่ทุกคนหวาดกลัวไม่แพ้ฉลาม ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีฟันอันแหลมคม และกินเนื้อเป็นอาหารแทนที่จะกินปลาเล็กเหมือนปลาชนิดอื่น ผู้คนเชื่อว่าหากโยนวัวลงบ่อที่มีฝูงปลาปิรันย่า วัวตัวนั้นก็จะเหลือเพียงแต่โครงกระดูกภายในช่วงเวลาอันสั้น แม้ว่าเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับปิรันย่ากินคนจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย เรื่องราวเกิดขึ้นในประเทศบราซิล ปี สองพันสิบห้า ครอบครัวหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยเด็กสี่คน และผู้ใหญ่หนึ่งคน ขึ้นเรือแคนูและเจอเข้ากับพายุ ทุกคนถูกพัดตกน้ำ แต่ก็สามารถขึ้นเรือกลับมาได้ ยกเว้นเด็กสาววัยหกขวบคนหนึ่งที่หายไป หลังจากการค้นหาของผู้คนมากมาย รวมถึงเจ้าหน้าที่ พวกเขาก็พบศพของเธอ ซึ่งมีลักษณะเนื้อหนังหลุดรุ่ย และเต็มไปด้วยร่องรอยของการกัดแทะจากฟันอันแหลมคม หลายคนเชื่อว่าเด็กน้อยตกลงไปเจอฝูงปลาปิรันย่ากัดกินจนตาย ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานข่าวเกี่ยวกับฝูงปลาปิรันย่ากินคนที่แม่น้ำแห่งหนึ่งในประเทศบราซิล ผู้เสียชีวิตเป็นชายวัย สามสิบ ปีที่ออกมาตกปลากับเพื่อนอีกสองคน ในวันเกิดเหตุ ชายสามคนขึ้นเรือไปตกปลาที่แม่น้ำ บังเอิญว่าเรือของพวกเขาไปกระแทกกับตอไม้ที่มีฝูงผึ้งอยู่ด้านใน ฝูงผึ้งจึงบินออกมาโจมตีชายทั้งสาม ทำให้พวกเขาต้องกระโดดลงจากเรือและว่ายน้ำหนี พยายามจะขึ้นชายฝั่ง ทว่าหนึ่งในนั้นกลับว่ายไปเจอฝูงปลาปิรันย่าและจมหายไป ในขณะที่เพื่อนอีกสองคนสามารถหนีขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยและแจ้งหน่วยดับเพลิง หลังจากนั้นหน่วยดับเพลิงก็พบกับศพของชายคนดังกล่าว เกยตื้นอยู่ริมฝั่ง ห่างจากที่เกิดเหตุ สี่ เมตร ร่างของเขาฉีกขาดเละเทะ เต็มไปด้วยรอยฟันอันแหลมคมของฝูงปลาปิรันย่า แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าชายคนนี้เสียชีวิตเพราะถูกปลาปิรันย่ากัด หรือจมน้ำเสียชีวิตกันแน่ สัตว์โลกโหดสุดๆ ฉลามจัดการกับพี่น้องตัวเองตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ฉลามถือเป็นอสุรกายแห่งท้องทะเล เป็นฝันร้ายของเหล่าปลาน้อยใหญ่ในมหาสมุทร เป็นสัตว์ที่อยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล พวกมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ทั้งถึก ทน และตายยากสุดๆ เพราะสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด และทักษะหลายอย่างที่น่าทึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้มันเป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวและอันตรายอย่างมากเลยทีเดียว และต้องไม่ลืมความจริงที่ว่าพวกมันมีมาตั้งแต่ก่อนยุคไดโนเสาร์ และมีวิวัฒนาการอย่างยาวนานกว่า สี่ร้อย ล้านปี สืบทอดมารุ่นต่อรุ่น จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ความสามารถของมันจะทำให้มนุษย์ต้องทึ่ง และละสายตาจากพวกมันไม่ได้เลย ลูกฉลามสู้กันเองตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ หากจะพูดว่าลูกฉลามรับเอาสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด หรือสัญชาตญาณการต่อสู้ตั้งแต่ยังเป็นตัวอ่อน ก็ดูจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเมื่อถึงฤดูวางไข่ ฉลามตัวเมียจะผสมพันธุ์กับตัวผู้หลายตัว เพื่อให้ได้สเปิร์มจากตัวผู้ที่แข็งแกร่ง เมื่อไข่เริ่มพัฒนาเป็นตัวอ่อนและฟักออกมา ลูกฉลามตัวน้อยจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีความแข็งแกร่งมากกว่าพี่น้องตัวอื่น รวมทั้งความหิวกระหาย ลูกฉลามที่เริ่มหิวก็จะมองหาอาหารในท้องแม่ ซึ่งไม่มีอะไรเลย นอกจากไข่ฟองอื่นๆ ที่ยังมีตัวอ่อนอยู่ด้านใน ซึ่งนั่นก็เป็นอาหารมื้อแรกของพวกมัน ตัวอ่อนที่ออกมาก็จะกินตัวอ่อนที่ยังไม่ออกมา และเมื่อไข่ที่มีตัวอ่อนหมดลง พวกมันก็จะหันไปกินไข่ที่ไม่มีตัวอ่อน นั่นก็คือกำจัดศัตรูก่อน ค่อยกินไข่ฝ่อที่หลังนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วอาจจะมีลูกฉลามตัวน้อยเพียงตัวเดียวหรือสองตัวที่รอดจากการต่อสู้ครั้งแรกของพวกมัน ซึ่งถือเป็นผลดีต่อการเอาชีวิตรอดของพวกมัน เพราะลูกฉลามที่คลอดออกมาจะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ ไม่ตกเป็นเหยื่อของปลาอื่นๆ และมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชีวิตรอดได้สูงกว่าลูกฉลามที่คลอดออกมาพร้อมกันหลายตัว แต่มีขนาดเล็กกว่าเพราะต้องแบ่งอาหารให้แก่พี่น้องนั่นเองค่ะ ฟันของฉลามสามารถขึ้นใหม่ได้ตลอดชีวิต ห้าหมื่น ซี่ และไม่มีวันผุ ฉลามเป็นสัตว์กินเนื้อ ดังนั้นฟันของมันจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตอย่างยิ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยและค้นพบว่าฉลามมีฟันเยอะมาก บางชนิดมีฟันซ้อนกันมากถึง ห้าสิบ แถว นอกจากนี้ยังมีความจริงอันน่าทึ่งที่ว่าฟันของพวกมันไม่มีวันผุเลย เนื่องจากในเนื้อฟันที่มีส่วนประกอบของฟลูออไรด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าฟลูออไรด์ตัวที่ว่าคือส่วนประกอบที่อยู่ในยาสีฟันที่คนเราใช้กันทุกวันเพื่อป้องกันฟันผุ แต่คนเราสามารถสะสมฟลูออไรด์บนผิวฟันได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ฉลามไม่มีวันฟันผุ ถึงกระนั้นฟันของฉลามก็มีวันหมดอายุและหักได้เช่นกัน โดยจะหักหนึ่งซี่ในทุกๆหนึ่งสัปดาห์ แต่ทันทีที่ฟันของมันหักหนึ่งซี่ ฟันใหม่ก็จะงอกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทำให้มันสามารถจัดการกับเหยื่อได้โดยไม่มีการหยุดชะงัก เชื่อกันว่าฟันฉลามสามารถขึ้นใหม่ได้ตลอดชีวิต รวมทั้งสิ้น ห้าหมื่น ซี่ ความสามารถในการฟื้นตัวที่เร็วอย่างเหลือเชื่อ ตามปกติแล้ว ผิวฉลามจะทำหน้าที่ป้องกันอันตราย และเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดี เนื่องจากมันประกอบจากเกล็ดนับล้านที่มีลักษณะคล้ายฟันซี่เล็กๆ มีร่องยาวตลอดแนว ซึ่งเกราะธรรมชาตินี้ทั้งหยาบทั้งแข็ง ทำให้แรงโจมตีจากสัตว์อื่น แทบจะเจาะเข้าไม่ถึงผิวฉลาม และหากได้รับบาดเจ็บจริงๆ ฉลามก็ยังมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองจากบาดแผล หรือจากการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว แม้ว่าจะโดนฉมวกทิ่มหรือชนกับเรือขนาดใหญ่ หากบาดแผลนั้นไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต พวกมันก็สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ภายในเวลาเพียง ห้า เดือนเท่านั้น ซึ่งความสามารถนี้ทำให้ฉลามเป็นสัตว์สุดแข็งแกร่งที่แทบจะไม่มีสัตว์ตัวอื่นโค่นมันได้ลง หากไม่โดนมนุษย์ล่าหรือสู้กับเผ่าพันธุ์เดียวกันจนตายไปเสียก่อน วาฬเพชฌฆาตในสวนน้ำฆ่าครูฝึก วาฬออก้าหรือวาฬเพชฌฆาตเป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุดในวงโลมามหาสมุทร สามารถพบเห็นพวกมันได้ในมหาสมุทรทั่วโลก ตั้งแต่แถบอาร์กติกและแอนตาร์กติกา จนถึงทะเลในแถบเขตร้อน วาฬเพชฌฆาตนั้นเป็นนักล่าที่แสนฉลาด พวกมันมักจะล่าปลาเป็นอาหาร แต่ในบางสายพันธุ์ก็จะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเป็นอาหารด้วย อย่างเช่น แมวน้ำ สิงโตทะเล หรือแม้กระทั่งวาฬขนาดใหญ่ โดยปกติแล้ว วาฬเพชฌฆาตจะไม่ทำร้ายมนุษย์ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่พบว่าทำร้ายมนุษย์ อย่างเช่น วาฬเพชฌฆาตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าทิลิกัม ทิลิกัม หรือทิวลี่ เป็นวาฬเพชฌฆาตตัวผู้ที่อยู่ในสวนน้ำออร์แลนโด รัฐฟลอริดา เป็นวาฬเพชฌฆาตที่ใหญ่ที่สุดของที่นั่น โดยมีความยาว หกจุดเก้า เมตร หนัก ห้าพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่ประเทศไอร์แลนด์ ทิวลี่ได้ว่ายมาติดอวนตกปลาพร้อมกับวาฬอีกสองตัว ซึ่งตอนนั้นมันอายุได้สองปี หลังจากนั้นมันก็ถูกส่งไปยังสวนน้ำในแคนาดา ตามโครงสร้างทางสังคมของวาฬ ทิวลี่มีลักษณะที่ด้อยกว่าวาฬตัวอื่นๆ มันจึงถูกทำร้ายและทารุณอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสระต้องย้ายมันไปยังบ่อที่เล็กกว่าเพื่อความปลอดภัย ด้วยสาเหตุนี้อาจส่งผลให้ทิวลี่มีความก้าวร้าวรุนแรงกว่าวาฬตัวอื่นๆ และโจมตีมนุษย์จนมีผู้เสียชีวิตสามราย เคลตี้ คือเหยื่อรายแรก เธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษาด้านชีววิทยาทางทะเลและเป็นนักว่ายน้ำ เคลตี้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นครูฝึกสัตว์น้ำ และบังเอิญลื่นล้มลงไปในสระที่มีทิวลี่และวาฬอีกสองตัว วาฬทั้งสามร่วมมือกันดึงเธอลงไปในน้ำ และลากไปรอบสระ ไม่ยอมให้เคลตี้ขึ้นมา แม้ว่าครูฝึกสัตว์น้ำคนอื่นๆจะพยายามช่วยเธอก็ตาม เคลตี้สามารถว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้เอง สองถึงสาม ครั้ง ทว่าวาฬทั้งสามก็ตามมาดึงเคลตี้ลงไปใต้น้ำ จนกระทั่งเธอจมน้ำเสียชีวิตในที่สุด หลังจากนั้นทางสวนน้ำก็แยกวาฬทั้งสามออกจากกัน โดยส่งทิวลี่ไปยังสวนน้ำออร์แลนโด และที่นั่นก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีก เหยื่อรายที่สองเป็นผู้ชายชื่อแดเนียล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีผู้พบศพของเขาบนหลังของทิวลี่ ในสระน้ำที่สวนน้ำออร์แลนโด จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าแดเนียลไปเที่ยวที่สวนน้ำและแอบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนกระทั่งถึงเวลาปิด เขาหลบสายตาของยามรักษาความปลอดภัย จากนั้นเขาได้ถอดเสื้อผ้าและลงไปในสระน้ำที่มีวาฬเพชฌฆาตโดยไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่เขาทำเช่นนั้น การชันสูตรพลิกศพพบบาดแผล รอยฟกช้ำ และรอยถลอกเป็นจำนวนมาก มีร่องรอยการถูกกัดที่อวัยวะเพศ ไม่พบสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกาย และสาเหตุการเสียชีวิตก็คือจมน้ำ แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาจมน้ำเองหรือถูกทิวลี่ดึงให้จม เพราะกล้องวงจรปิดไม่สามารถจับภาพเหตุการณ์หลังจากที่แดเนียลลงไปในสระน้ำได้เลย ดอน หญิงวัย สี่สิบ ปี เธอเป็นครูฝึกประจำสวนน้ำที่มีประสบการณ์ เธอเสียชีวิตต่อหน้าผู้ชมมากมายในขณะโชว์การแสดงกับทิวลี่ ซึ่งในตอนแรกทิวลี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่หลังจากจบการแสดง จู่ๆมันก็กัดหางม้าของเธอและลากเธอลงไปในน้ำ พยานบางคนกล่าวว่าทิวลี่งับแขนหรือไหล่ของดอน บางก็บอกว่ามันกระชากหางม้าของเธออย่างแรง จนหนังหัวของเธอถูกถลกขึ้นมา จากนั้นก็กัดแขนของดอนที่จมน้ำไปแล้วจนขาด และกลืนมันลงไปจนกระทั่งดอนเสียชีวิต การชันสูตรพลิกศพในภายหลังบอกว่า ดอนเสียชีวิตจากการจมน้ำและเสียเลือดมาก แม้ว่ากล้องวงจรปิดจะจับภาพเหตุการณ์สยองนี้ไว้ไม่ได้ แต่นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ในสวนน้ำต่างก็ได้เห็นวาระสุดท้ายของดอน และความโหดร้ายของวาฬเพชฌฆาตที่มีชื่อว่าทิวลี่